สวัสดีค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าเบนกำลังเล่นอะไรอยู่ น่าสนใจใช่ไหมคะ ที่เบนกำลังเล่นอยู่เนี่ย เป็นเว็บไซต์ londonbet.net เว็บไซต์คาสิโนออนไลน์ที่กำลังได้รับความนิยมมากเลยค่ะ เพราะเว็บไซต์นี้นะคะ มีทั้งการแทงบอลออนไลน์ คาสิโนออนไลน์แบบสดๆ การเดิมพันสนุกๆ มีให้เลือกเล่นมากมายเลยค่ะ อยากเล่นกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเบนจะแนะนำวิธีการสมัครเข้าร่วมสนุกกับทางเว็บไซต์ให้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องเข้าไปที่ www.londonbet.net ก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มสมัครสมาชิกทางด้านบนขวามือของเว็บไซต์ค่ะ เมื่อกดแล้วเราจะเข้ามาสู่หน้าการกรอกข้อมูลค่ะ ให้เรากรอกข้อมูลตามช่องต่างๆเลยค่ะ โดยทางเว็บไซต์จะมีคำแนะนำในการกรอกข้อมูลเป็นตัวหนังสือสีเหลืองอยู่ทางด้านหลังของแต่ละช่องค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มยืนยันค่ะ จากนั้นเว็บไซต์จะพาเรามาที่หน้าของการฝากเงิน ให้เราเลือกธนาคารที่ต้องการฝาก และจำนวนเงินที่ต้องการฝากค่ะ หลังจากนั้นให้เราโอนเงินเข้าบัญชีของทางเว็บ โดยสามารถโทรสอบถามเลขบัญชีได้ผ่านทางช่องทางติดต่อของเว็บไซต์ได้ทุกช่องทาง ซึ่งขึ้นอยู่ทางด้านซ้ายของเว็บค่ะ หลังจากโอนแล้ว ทางเว็บจะใช้เวลาตรวจสอบยอดโอนประมาณ 3 นาที หลังจากนั้นจะมีเครดิตเข้ามาที่บัญชีของเรา เห็นไหมคะ เครดิตเข้ามาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็สามารถเลือกเดิมพันฟุตบอลออนไลน์ คาสิโนออนไลน์ หรือเกมต่างๆได้ตามต้องการแล้วค่ะ หากเครดิตในเว็บของเพื่อนๆหมด เพื่อนๆต้องโอนเงินเข้าบัญชีก่อนถึงจะเล่นต่อไปได้นะคะ สำหรับคำแนะนำในการเล่นเกมต่างๆ เดี๋ยวเบนจะมาแนะนำในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้สนุกกับการเล่นเว็บไซต์ londonbet.net นะคะ สวัสดีค่ะ